สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ผมจะนำเสนอสูตรคำนวณหาเลขเด่น3ตัวบนนะครับ ซึ่งสูตรนี้มีสถิติเข้าทั้งหมด19งวดนะครับ โดยสูตรนี้มีชื่อเรียกตามโปรแกรมคำนวณว่า สูตร M345 นะครับ โดยวิธีคิดคำนวณนั้น ให้ใช้หลักร้อยรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2นะครับ บวก3บวก4บวก5นะครับ ก็จะได้เลขเด่น3ตัวบนนะครับ3ตัวเลขนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่างวดนี้จะได้เลขเด่นอะไรกันนะครับ จากสถิตินะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตั้งแต่งวดที่1นะครับ ไล่สถิติลงมานะครับ มันจะถูกนะครับถูกลงมาครับถูก นะครับถูกลงมาไปประมาณ16งวดนะครับ16งวดนี่ครับ ถูกมาถึงงวดที่16นะครับของงวดที่17นะครับคืองวดวันที่16เดือน7ปี59นะครับสูตรนี้มันผิดนะครับ ไม่มาสักตัวนะครับ มันผิดนะครับ ต่อมานะครับสูตรนี้ก็เดินดี เดินดีต่อเหมือนเดิมนะครับอย่างงวดที่แล้วนะครับนี่ครับงวดวันที่1เดือน9ปี59นะครับ สูตรนี้ใช้หลักร้อย หลักร้อยรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2นะครับ ก็จะได้3 6 3 3นะครับ หลักร้อยก็คือเลข3นะครับเอา3มาบวกกับ3นะครับได้6นะครับ เอา3บวกกับ4ได้7นะครับ เอา3บวกกับ5ได้8นะครับ เลขที่ออกคือ6 8 4นะครับ เข้า6เข้า8นะครับ เข้า2ตัวเลยนะครับ ต่อมาในงวดวันที่16กันยายนปี59นะครับ ส่วนนี้จะได้เลขอะไรนะครับ เนี่ยครับ มาคิดตามนะครับ หลักร้อยรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2นะครับ คือ3นะครับ เอา3ไปบวก3ได้6นะครับ เอา3บวก4ได้7นะครับ เอา3บวก5ได้8นะครับ งวดนี้ได้เด่นคือ6 7 8นะครับผม โดยในงวดที่แล้วนะครับสูตรนี้นะครับ ให้เลขเด่นคือ6 7 8นะครับ เมื่อเอาสูตรนี้ไปชนกับ สูตร BKP 357นะครับนี่ครับ มันชนกันที่6กับ8นะครับ แล้วหวยก็ออก684นะครับไอตัวชนกันมันออกทั้งคู่แล้วนะครับ2ตัวนะครับส่วนงวดนี้นะครับสูตรนี้ให้เด่น6 7 8นะครับ มันไปชนกับ สูตร BKP นะครับ นี่ครับ ชนที่เลข8นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะครับว่า สูตร ชนกันเนี่ยครับมันจะมากันไหมครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสูตรแนวทางนี้ก็เอาไปใช้ได้นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนไม่ชอบก็ขอให้ผ่านไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์หรือเข้าไปร่วมติดตามทางช่องทาง Facebook ได้ตามที่อยู่ URL ด้านล่างนี้นะครับ ตรงคำอธิบาย และเรามาพบกันใหม่นะครับ ในคลิปวิดีโอถัดไป สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าสูตร M345 นะครับ จะเป็นแนวทางกับเพื่อนๆทุกท่านได้นะครับ แล้วขอให้เพื่อนทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้นะครับ จงโชคดีนะครับ สวัสดีครับ